เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีพี่สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น ToYoTa ครับ ToYoTa สามห่วง ปี เก้าห้า ครับเครื่องเกียร์ดีบอดี้เดิมๆบางๆสีสันก็ยังโอเคครับยังสวยยังเงางามตามรูปครับ ราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเองราคาสุดคุ้มนะครับถูกกว่ามอไซค์ครับราคาจักรยาน เล่มเอกสารครบนะครับราคานี้เล่มครบ พวงมาลัย เพาเวอร์ ด้วยกระจกไฟฟ้าด้วยครับขับง่ายเบาสบายเครื่องดีเกียร์ดีน้ำไม่ดันควันไม่ไหลความร้อนนิ่งวิ่งทางไกลสบายๆครับ โดยรวมแล้วก็สมบูรณ์ครบๆนะครับเอาไปใช้ต่อได้เลย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับรถใช้งานราคาสุดคุ้ม คันนี้อยู่บ้านโป่งราชบุรีครับสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับติดต่อเจ้าของได้เลย ล้อเป็นล้อกระทะนะครับล้อกระทะช่วงล่างแน่นนะครับ ขับดีความร้อนปกติไม่มีปัญหาเดินทางไกลได้สบาย สนใจก็สายตรงเข้าไปได้คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ